สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาไกลครับ มาเบิ่งน้ำแดงครับผม น้ำแดงมาฮอดครับ ว่ามันปลาจะขึ้น ผมว่าปลาขึ้นนะครับ แต่บ่มีคนหา มาสังเกตเบิ่งน้ำครับพี่น้อง มันเป็นคล้ายๆปลาขึ้นครับ คนอาจจะบ่ทันได้รู้จัก ผมเพิ่งมาฮอดครับ น้ำแดงมันมาแต่พู้นครับผม แต่ไกลๆพู้นครับ แต่ในดงพู้นครับ น้ำมันไหลลงมาแดงจึ่งขึ่งครับผม ปกติทุกปี พอน้ำแดงมานี่ปลากดมันจะอพยพขึ้นมาครับผม ขึ้นมาวางไข่ เขาจะอพยพขึ้นไปพู้นนะครับผม สูงๆพู้น ผมว่าปลาขึ้นคักๆครับ คนบ่ฮู้จักนี่ มันเป็นน้ำ มันเป็นยุบๆๆๆๆนะครับ ทางพู้นมีคนตึกแหอยู่ครับ ทางเทิงพู้น เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อครับ มันมีอีกจุดหนึ่งอยู่เทิงพู้นครับ หม่องต้นตาลพู้นครับ น้ำแดงจึ่งขึ่งเด้อครับพี่น้อง นี่หม่องหนึ่งครับผม จุดนี้ ผมเคยมารีวิวแล้วครับผม หม่องนี้ มันคือบ่มีคนมา คนบ่ฮู้จักปลาขึ้น ปลาขึ้น คนอาจจะบ่ทันได้รู้ บ่มีคนจักคนเลยครับตรงนี้ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ น้ำแดง น้ำแดงจึ่งขึ่งเลยครับพี่น้อง วังนี่ลึก ผมเคยมาหาปลาอยู่นี่ ลึกก็มัน 10 เมตรพุ้นเลยครับ วังนี่ นี่คูขาด เอิ้นหม่องคูขาด หม่องปลามันจะขึ้นมาแต่พุ้นครับ แต่ป่าผักอีโจก ป่าผักเกษตรน้ำครับ ปลามันจะขึ้นมาแต่พุ้นครับผม เขื่อนเลิงครับผม หม่องนี้ ถ้านี่มันไหลลงไป มันจะเป็นคล้ายๆเขื่อนนะครับผม ลงไปแม่น้ำชีครับผม ไหลลงไปแม่น้ำชี ปลาก็ขึ้นมาจากแม่น้ำชีอยู่นะครับ มันจะขึ้นมานี่ ขึ้นมาวางไข่ มันจะอพยพขึ้นมาพู้นนะครับ หม่องรถไต่ หม่องนั่นมันจะเป็นทางดำ ทางดำครับผม หม่องรถแล่น ไต่ลงไปพู้นมันจะเป็นเวิ้งกว้างเลยครับ กว้างบักคักเลยล่ะครับ เป็นแบบเขื่อนเลยล่ะ ปลาหลายเด้ครับพี่น้อง มันหั้นบ่มีอุปกรณ์หามัน น้ำแดงจึ่งขึ่งเลยครับ จุดทางพุ้นก็บ่หลายครับคน อากาศดีครับมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นคือพายุนี่ครับผม หม่องต้นตาลนะครับผม เห็นอยู่สองสามคน เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่งครับ ทางใต้มีคนหาปลาครับ เห็นเรือลำหนึ่ง ตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นั่นครับผม ลำน้อยๆ เขาเจ้าหาปลาครับผม ชาวบ้าน งมหอยก็มี ผักเกษตรน้ำ ผักอีโจก แถวนี้มันจะมีควายฝูงครับ ควายฝูงที่หลายฝูงครับผม บ้านหนองไหล บ้านหนองไหล อำเภอเมือง ขึ้นตำบลโคกศรี อำเภอเมืองขอนแก่นครับผม หม่องนี้ หม่องเสาสูงน่ะเป็นเสาสถานีวิทยุครับ นะ เป็นเสาสูง หมู่บ้านนี้มันจะเป็นควายฝูงหลายครับผม เขาเจ้าก็เลี้ยงนำซี้ล่ะครับ เป็นไล่ลงน้ำกินผักเกษตรน้ำไปนะครับผม มีแต่ผักเกษตรน้ำ พุ้น อ้าว พุ้นก็แม่นครับผม ที่มาแนมเห็นเขียวๆ นั่น ผักเกษตรน้ำทั้งนั้นครับผม เจ้าเลี้ยงควายฝูง ฝูงละ 20 30 โต 40 โต 50 โต รวมเบิดหมู่บ้านนี่ ผมว่าสิประมาณเกือบเป็นพันโตพุ้นนะครับ หลายฝูงครับผม เขาเจ้าก็ออกมาอยู่นำไฮ่นำท่งนำอันนี้ครับผม นี่ครับ หม่องร่องรอยควายเพิ่นอยู่ เวลานั้นเขาเจ้าก็มาผูกไว้นี้ เอาเฟืองมาให้กินครับผม มันสิเป็นจุดเป็นจุด มีแต่ร่องรอยผูกควายทั้งนั้นนะครับนี่ มันยังเช้าอยู่ครับ บ่ เขาเจ้าว่าน่ะปล่อย นี่บ้านหลังนี้ก็มีฝูงหนึ่ง เขาเจ้ามาอยู่นำไฮ่ เลี้ยงควายครับ เขาเจ้าสิปล่อย ตอนนี้เพิ่งจะ8 โมงกว่าๆเองเขาเจ้าปล่อยก็10 โมงครับผม10 โมง ไปหา11 โมง 4 โมงเกือบถึง5 โมงพุ่นนะครับเขาเจ้าปล่อย นี่บ้านนัง นี่ควายฝูง คอกควายครับผม พุ่นคอกหนึ่ง ควายนอนเต็มคอกอยู่ครับบ่ทันได้ปล่อย นี่อีกคอกหนึ่งครับ นี่คอกหนึ่ง นี่อีกคอกหนึ่งครับ จะควายฝูงควายคอกนี้มีแต่ตัวงามครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวงามตัวสูง สูงผมว่าร้อย เนี่ย140ความสูงครับผม นี่ตัวงามครับผมเป็นควายฝูง เขาเจ้าว่าน่ะปล่อยครับ
มาเอาไปได้แหละหาขั้นเลยด้วยทั้งปั้น
น้ำขึ้นเลยครับพี่น้องน้ำขึ้น น้ำแดงมาฮอดแล้วครับ แต่ว่า สงสัยทางใต้เพิ่นปิดน้ำไว้ครับผมทางช่องเก่าพุ่นครับ ทางพุ่นนะ น้ำบ่ไหลครับคันน้ำไหลปลาขึ้นมาแล้วน้ำมันนิ่ง
ไปแม่ไปแม่
ปกติคันน้ำแดงจั่งซี้มันต้องปลามันต้องขึ้นมาแล้วครับ
หมูเจ้าเลี้ยงควายมาเด้ แม่ก็เจ้าเด้
ปลาว่อนบ่ เอาเหียถามมันเอาเหียถามมันเลย
มาแย่
บ่ไปไสดอกอยู่นี่ละ นะ จังบ่บาดนี้
จังแล้วมันอยู่หมู่เก่า
<laughs> น้ำก็บ่เลิกปานใดเนาะ
ปลาสลิดอยู่ด้วยบางหันบ่อนที่ละ
ปลาสลิดติ
ปลาสลิดลงมานี่โว้ กัดเลย บ่อนบ่ได้ตายตัวนั้นปลาสลิดบ่เร็ว
แต่เก่าปลานี่มันเป็นฝูงแม่นบ่ปลาสลิดนี่
บ่แล้ว
บ่เป็นฝูง บ่เป็นฝูง
คันยามมันมามันก็มาทีกันเด้ ก็บ่อนไล่ๆกันมานะ
โอ้ยแหกว้างครับแหหลายศอก บักหอยตินั่นปลาบ่นั่น แม่นบ่
แม่
ปลากระแยง ปลาแหที ปลากระแยงนี่บ่วอน
บ่ดอกครับ ปลาสลิดละบ่อนแต่บ่ทันมันซื่อๆโดดเนาะ
บนติ เป็นมาเงียบนี่ปลากระเงียงครับพี่น้อง โอ้ย
โอ้ยบางหันมามาเว้ยปลาสวยไปถือมาหันนะ
ปลาว่าขึ้นน่านขึ้นคักแท้เนาะ ตกลงไปแล้ว ปลากระเงียงตัวหนึ่งครับ ผมมาบ่ทันพอตาเพิ่นวานได้ปลาสอยครับ
ไม่ทาง
ปลาสอยหยังคือเนี่ยนี่ ปลาสลิดโอ
ไว้ปลาสลิด้
ปลาสลิดก็มี ปลาสลิด มันน้ำขุ่นปลาในตัวงามครับตัวสีขาวโอ้โห หาวหาวบ่
โอ้ยงานบางหันขันแม่นมาโค้มบางอะไรปะ
นี่ปลาสอยครับ
13 โลครึ่ง
ปลาสอยหมูตัวนี้ ปลาสอยปลาสอยโอ้ เห็นหน้าปลาแล้วครับ ปลาขึ้นโคก
ปลาจี้เดือด จนว่าแห้งแล้ว ดิ้นอยู่ ถ้าได้เสียเสียละมึงนี่
นั่นละลึกมาเลย
เนี่ย3 บาทนึง
โอ้3 บาทก็ได้หลายโตแล้ว
สิดิ มันเรียนโอ้สอนสอนดิ
วันนี้คนบ่หลายครับ
มันบ่อนหัวแตกว่าดีแม่มันหันแม่มันจะว่าน
คนบ่หลาย
แล้วพอ
สนุกว่านนะมื้อนี้
ไป
เอ้า4 3 2 1โอ้ นี่แหละครับ สามคนนี่ยังซ้ำนี่แหละครับกัน มาได้หลายคนสิเป็นจั่งใด อยู่ฝั่งละ4 คน 5 คนนี่โอ้ยครับพี่น้องเบิ่งนี่ ปลาขึ้น เป็นคล้ายๆคูขาดครับ น้ำมันอยู่ครับปีนี้มันน้ำบ่ไหล
เนี่ย
คันน้ำไหลปลากดจะขึ้นอยู่
แพ้เขาว่ากันผู้ขาดไหม
ถูกแปะ
เขาเจ้ากั้นน้ำไว้ทางใต้พู้นครับ
ถ้าพยาบาลบ้านเฮาเห็นไหม อันเปียกแล้วเนาะเขาแปลงเลย
เดี๋ยวบ่จับ
สะพาน ผู้ขาดทำเปียกตัว
เป็นจั่งใดบาดนี้
ยังตำบ่นี่
บ่มีจักโตเลย
ยังตำของหมูปะ
บ่บ่อนเนาะบ่ฮู้
มันบ่ว่อนต้องว่อนเนาะ
มันตำแห่สองปลาสองหานแล้วตำ นั่นบ่นั่น
นั่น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 
เบิ่งฟังทั้งพุ่นนะเดี๋ยวฟังทั้งพุ่นหมัน
ทางพุ่นปลา
โอ้ยมันฆ่า
ปลาส้นแหอยู่หั่น
มันฆ่ามันตำหรอ
บ่ค่า
นั่นแหละก็มีตัวประกันนี่เลยบอกว่าหนึ่งหน่วย
คันแม่น น้ำไหลนี่โอ้ยปลานี่คักนะเห็นอยู่นั่น ปลาแหตีปลากระเงียงครับ ปลาขยง
กกัน
พุ่นออกแม่เรียนกูเอาเนี่ย
เอาเลยเอาเลยตาเอาเลยเอาแม่เอาแม่ถึงมาล่ะ ฮึบ
โอ้ถึงปานมา
<laughs> ปานมาทั้งพีละ
แต่ว่าที่ถือว่า
ท่านอยู่ท่านอยู่
มันจำนำพุ่นเนาะมันต้องมาพี่
แม่น ปลาหาห้องนี่ละ นอนเผา
ปลาสลิดแต่ปลาตัวนี้
ขึ้นได้ละบัด
ปลาสลิด ปลาหยังก็เอา ขอให้มันถือก
ของขาวเห็นบ่
มองกู้ขาดครับพี่น้องมองกู้ขาดถ้าต้นตาลเด้อครับ <laughs> ปีนี้บ่เป็นก้าวหรอกครับน้ำบ่ไหล ปกติน้ำขุ่นน้ำแดงมามันจะขึ้นได้ป่าปีนี้เงียบเลยครับ น้ำมันอยู่ครับน้ำทั้งไตเขาเจ้าบ่เปิดให้ ปลาได้บ่ขึ้นมาปีปลาลงทาง <laughs> ลงทางขึ้น <laughs> อยู่ใส่น้อทางเคยขึ้นทุกปี <laughs> คือเป็นจังซี่แต่ว่าน้ำบ่ไหล คือบ่
เขาจะผัก
โอ้คันแม่นปรากฏมันขึ้นเนาะจะเป็นสิม่วนเนาะ ถือบาท2บาท3นี่มันตะมันเลยเนาะ
มีอะไรเลย มีแต่อ้อย มีแต่อ้อยเก็บท้อง
บ่ขึ้น
บ่มาก็ต้องมาจักหน่อยนี่ ไปหน้าอยู่นี่ไปอัดน้ำหน้าอยู่
นิดสิริฮะอย่างนี้ในเผา
นั่น
นั่น นั่นโอ้
ปลาซอยใหญ่ปลาซอยใหญ่
ปลาซอยปลาซอยอุ้มทองครับพี่น้อง
ซอยอุ้มนี่นี่นี่เห็นบ่
ปลาซอยใหญ่ บักปลาป้อมกับ
บักป้อมกับมีนี่มันยึกๆอยู่ไหม
เตียวหอยสิริน้ำ
นั่นนั่นเห็นบ่
นี่ครับ บาทละ
บักข้าวหลอดนี่
บาทละโตสองโตไว้แล้วครับค่อยเก็บไปครับ
ก็เก็บค่อยเล่มเป็นบ่
ปลาดูเขาแหกันหอมสีไปเบิดแล้ว แหได้แหได้นี่มันจะสีกยากอยู่ หมากันไว้เลยมันใจขาดเลย <laughs> มันขาดตา
เขาเจ้าหอยเขาเจ้าอยู่บ้านไหนเนอะ
อยู่บ้านนู่น
โอ้นู่นนู่นพูดทิ้ง
แมน อยู่บ้านนู่นก็เจ้าหา
แถวบ้านสมโฮ
มา20 ปีแล้ว
เจ้าอยู่ทางไหนขันเจ้า
ผมอยู่ห้วยโจดครับ
หอยโจดบ้านพี่ที่กระมุ่นสิ พี่กระมุ่นเที่ยวให้นั่นตะกี้พะยั่งบ่
<laughs>
คือมือนี่
สมัยก่อนสมัยยางเนาะ สมัยบ้านเจริญคือว่าแล้ว
ขี่ยาซ่าเนาะ
ตีไป
ไปเรื่อยๆ
ผู้ใดมีบุญกับเปรียบพ่อได้เต้นลำวง
ม่วนแท้เด้เนาะสมัยก่อนนี่เนาะ
ม้วนตีไปอยู่
ม่วนกว่าสมัยนี้เด้
มันบ่ได้เต้นลำวงน้ำแล้วเข้าคิว
ตายแดด
โอ้ยเหี่ยวเดียวตาย
โอ้แดดตายเนาะ
มามายับมาโอ้ยจะไปนั่นไรมาเสียมาเขาจอโทรทัศน์หน่อย
แน่นอนนะเฮาได้เขา
เดี๋ยวเห็นเบิดละฮอดคุณฮอดนี่ยิ้มบ่จอโทรทัศน์น้อยก็ได้
เห็นหมด เห็นหมดเลยอยู่นี่เฮาก็กำลังยาวๆอยู่นี่ ไปเที่ยงกำลังสาวแหอยู่ นี่ไปเพ่งไปเทียน ไปไส้
นั่นกันดีอันนึงอีกนั่น มาคำเลียนหมากสีเหลืองนั่นคายไปนั่น หัวพ่อใหญ่นั่น มีว่าบ้านทั้ง
ฟังผมมีผู้เดียวครับพี่น้อง
บุญมีเดียวพี่น้อง
คำเลียนหมากสีเหลืองนั่นคายไป
ฟังนี่สี่
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอันบ่แม่นอันนี้
นั่น
คนนี้สี่คนครับ
บ่แม่นหยังก็อัน แม่น้ำโขงอันนี้น้ำโขงน้อย มันน้ำโขงไง โขงน้องไหล
โค้งลง
โขงลงน้ำโขงน้องไหลแล้วก็ตำบลน้องตูม ตัวนี้ว่าขอนแก่น
มันขึ้นมาของ
รหัส 40,000
มันเป็นหยังมันลูกมันเข้ากันติลูกมัน
เห็นตัว
ต่างกันลูกมัน
ด่างมันกัดกัน
เสียงกัน
เนี่ยผมมองมายิ้มห้องย่องนี่นะมันก็หักกูเรียน
รีบออกไปหรอกใคร
ห้ามจับน้ำแดง
บ่บ่อนขึ้นแม่
ห้ามจับปลาน้ำแดงมาสิว่าไว้ โอเคเนี่ย นี่แม่งสั่น ไปไป
มันบ่ได้ว่างใครหรอกมันว่างไป
เอา
เอาเลยครับเอาเลย
ว่าง
ว่างบ่แห้งแล้วว่าง
บ้านแหซุ่มกันครับพี่น้อง
บ้านของรุ่นมูแม่นนี่
แหตกน้ำแล้ว
ตั้งไฟสิเจ้า
ถ้ามาลุ้นน้ำกันครับวันนี้
ดึงไปดึงไป
ของที่ไหน
ไอ
ของไว้เงิน
ช่องไอแม็กตัวนั้น
เนี่ย
ช่องลอดตลาดตะลีวิถีไทยลาวบ้านเดียวกันครับอยู่บ้านเดียวกัน
อันเดียวกันบ่
แม่นครับเราไปทางลาวตัว เราบ่ค่อยมาเราจะไปน้ำตลาดนัดช่องไทยลาว
ตลาดนัดนี่โซ
ช่องตาอู
ของใช้กระแจกปืนต่อไปเห็นไหม
ช่องเมก แล้วก็จะไปพุ่นนะไปกับบ่าวนาย
คนบริจาค
บ่าวนายตัวไปน้ำกันเขาจะไปทางลาวตัว
คนละทาง
ครับ
นั่น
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 นั่นนี่มาวงผลงานครับได้ยินเสียงดังแตบบัดนึง
ปากกระแยง
ปลากระแยงตัวนี้
จับเราสิ
งาน
ปลากระแยง
แย่งปากกระแยง
ปลากระแยงมันจะขึ้นไปไข่
ก็ไอ้สองตัวเลยบัดนี้
โอ้ยสองเลย ไข่เต็มท้องครับ
นั่น
บาทนี้นอนสอง
อันนี้นอนนึง
<laughs> นั่นนอนหนึ่งที <laughs> โอ้มันก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ
มันห่าง
เดี๋ย
นั่นละนั่นนอนนึงมันยังห่าง
วจะโทรมา ปลาขาวอีไทย
อีไทยอีไทย อีไทยอีทอ
ห่างมัน มาทีเหรอเว้ย
ปลาตานี่ปลาใหญ่บ่หรือลงไปโซ่มเอาพุ่น
ของหินของหิน
ของหินติโอ้มีหินอยู่นี่ พูนพ่อตาผู้อยู่ฟังพุ่นแหม
ของหิน
ในหลายตัวอยู่เด่น
ปลาย่างน้อย
ปลากระแยงหน่อย
ปลานะพ่อไม่เอาอื่นหรอกปลาเด้
ตาอยู่ฟังพุ่นเราอยู่ผู้เดียวแล้วสนุกเอา <laughs> บาทละตัวสองตัว เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆครับ นี่ปลายังปลาเสี่ยมบ่
ปลาเสี่ยม
ปลาเสี่ยม
ปลาข้าวกันนวล
ปลาขาวน้อย
ปลาข้าวกันนวล
ปลาเนื้ออ่อนเป็นปลาเนื้ออ่อนครับ เป็นปลาเสี่ยม
ปลาน้อยกันนวล เอาน้อยกันนวล
น้องยางหาไก่จากแหเพื่อยเนาะ เบิดหมานเลย
นั่งสักพักหนึ่งก็ เห็นเด้อครับผมกาประมาณปลาเขามาก็ว่านอีกอยู่จั่งซี้ล่ะครับ
หาจังหวะที่
คันแม่นช่วงปลาขึ้นนี่โอ้ยม่วนเลยครับพี่น้องบ่ได้ยืนจั่งซี้หรอกครับผม ขึ้นมาปลดปลาก็นำเลย น้ำได้ไหลครับ แต่ว่าปีนี้ แปลกครับแปลก แปลกปลาข้าวครับ น้ำบ่ไหลเลยน้ำมันอยู่มาจั่งใดบุนี่ น้ำแดงมาฮอดแต่ว่าปลาบ่ขึ้นครับ มันหาทางขึ้นบ่เห็น น้ำบ่ไหล <laughs> บ่รู้จักว่าทางไหนทางเทิงทางลุ่ม <laughs> ปกติปลาจะขึ้นยอดน้ำครับ ปลาจะขึ้นยอดน้ำ คันน้ำไหลมาที่โอ้มันก็รู้จักทางเนาะทางนี้เด้ทางไปว่าซั่น นี่น้ำนิ่งบ่รู้จักสิไปทางไหนหลงทางหมดอะปลา ทางพุ่นคือว่าขาด
บ่มีบัด
บาดนี้เตียว บ่มีปลาโดปลาหยังมาไล่ปลาออกมาครับอยู่ในปลาโจกนี่ ไล่ปลาน้อยออกมาทางนอก นั่นนั่น
บางบ้างบาง
ออกมาอีกแล้วปลา
บางเล่น
ปลาซอย
ปลาซอยอีกแล้วครับ
โอ้โห
นอนเผานอนเผา
นอนเผาซอย
หมานแต่ผู้เดียว <laughs> เฮียพ่อตาเราหมาน
ออกมาจาก
ปลาซอยครับปลาซอยปลาซอยอุ้มท้อง
มันแลบออกมาจาก
ไม่พอ
มันก็ต้องออกจากพักปอดเนาะ มันออกมานี่ คันนี้ปลาตะโดมาไล่มันออกมาแห้งจะคักนี่ ถ้าผลมีคนมาดอกคนหนึ่งครับ
ละ
เออเมาแล้ว
อืม
โอ้นะกับกลางมันบ่
ใจแม่นี่ละเมามาก
ว่า ว้ายปลาครับ
เสียที่บ้านเสียที่บ้านเนาะ
อืม
นี่แต่ปลาสอย
แล้วก็จะเป็นบั้งไฟคุ้มไปแล้ว
ปลาสร้อยปลาสร้อย
นี่ไม่ตาเล่าเล็กนะไม่ตาบอกอันตรายนะ แต่ว่าหันงามลงกันไปกวนมากขายนี่ก็คือเฮาอะบังละ15 บาท
ปลาอันบ่อนอยู่เด้ครับทางนอก มันบ่มีปัญญาเอามันครับ
แต่ว่าอยู่บ้าน บ้านอีนั่นบ่ใครได้ที่ ที่บ้าน
ปลา
อยู่บ้านอีนี่บ้านหนองปาน
ทางนอกปลาหลาย
อีขวเนี่ยที่
ปลาบ่เข้าฝั่งครับ
มันไม่ไป ตายแล้ว
กายไปใส่สิ ขายกัน เฮ็ด
หนึ่งสองสามปล่อย โว้ยเกี่ยวกัน เนี่ยบอกโอ้ย เนี่ยพ่อชื่อนี่ไปสอดทั้งพ่อทั้งแม่ เสียใจแล้ว โอ้ปลาบ่เป็นไงหรอกไปไหนหรอก โอ้เกี่ยวลงอุ้มดากไหม
อืม ของใส่ของสองกัน ว่าท่านกวนหมู่เบิดเลยกันบ่ของใส่
หลายรถตอนนี้ป่ะ เป็นหยัง
<laughs> หนูมีติล่ะ
โอ้ย
หวานลงส้นถึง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 อีคักเนาะ
ตั้งตั้งแมว
ตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งคือปลาเลี้ยงไหม <laughs> คือยามลงปลา
เออ ที่ป่าได้หนอง
คือปลานี่หนอง โอ้ยก็ส้นจังซั่นนี่แถวนี้บ่มีหม้องยืนแล้วคน
เงินอยู่
นั่นเด้ ได้อยู่นั่น ปลาหยังปลากระแยง ปลากระแยงครับ ปลาขะแยงปลากระแยง
ยังเหลือน้อย คนไฟมีครู
แหทีครับพี่น้องพอได้ปลดอยู่บัดละโตสองโตไป
วันนี้มันเรียกนะ ก็ปวดออกนะ เขาท่าดีนะเอาท่าอยู่เลย
งาม
ปลากระแยง
แย่ง
ปลากระแยงครับพี่น้อง
แย่ง
ปลาอยู่ปลากระ
แอ๊ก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 มันเสียงมันฮ้อง
กระแยง
เนี่ย
ปลากระแยง เอา
กระแยง
มันหลอดไปแล้วเด้ แต่มันของเงียงมัน
มันของเงียงเนาะ
กะละปัด
ของเงียงมัน